น้ามีเหยื่อยางขายป่ะ
เมเป็นเตะตีนโตฉายาบาทาอัคคีตัวนี้เตะดีลำโตเหมาะกับช่อนชะโดหรือกระพงเด้หลังกระพงจะเน้นนั่นไว้เออเด้เด้เน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นเน้นเออนั่นแหละแต่ถ้าน้องไม่เอาเรามีกบรุ่นใหม่มีทั้งกบยางและกบเหลาฉายาของเขาคือไอ้คกวารีมีหลายสีหลายไซส์เหมาะสำหรับมือใหม่ใช้ได้ป หนึ่งถึงป หกโปรโมชั่นวันนี้แถมฟรีกล่องเก็บเหยื่อสนใจไหมครับ
อยากได้เหยื่อยางอะนะ
จัดให้ไปรุ่นนี้ มีทั้งลายบ้างและลายไฟโปรโมชั่นใหม่แถมยางในไปให้อีกหนึ่งเส้นเอาไว้ใส่ขี่เล่นๆตอนตกปลาแต่ถ้าน้องยังไม่ถูกใจตัวนี้เข้าใหม่พอดีขนมของนักล่าฉายาเจอรี่พิมพ์หน้าตาอาจดูตุ่มติ๋มปลาเห็นแล้วอยากชิมนึกว่าเป็นขนมเฮ้ยปลากระพงขาว
ว่าไงโด
ดูนั่นเด
น่ากินจัด
ส่งเยอะไป ไม่ได้กงได้กินแล้ว